ครับ
มากันที่อัลบั้มเดี่ยวนะคะของซึงอูจาก VICTON ค่ะ
ครับ
ทาง Play M Entertainment ต้นสังกัดของซึงอู สมาชิกหนุ่มแห่งวง VICTON ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า ซึงอูจะปล่อยผลงานเพลงเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวออกมา ให้แฟนเพลงได้ฟังกันในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ส่วนในตอนนี้ซึงอูกำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดเพื่อการทำงานเพลงที่ดีที่สุดออกมาให้แฟนเพลงได้ฟังกัน ซึ่งก็รวมถึงคอนเซปต์ทางด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลุคหรือว่ามิวสิกวิดีโอด้วย
ในขณะที่ทาง Play M Entertainment นะครับสามารถบอกเพียงว่าอัลบั้มเดบิวต์ในฐานะของศิลปินเดี่ยวของซึงอูจะวางจำหน่ายในเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้น โอ้โห นะครับ คือเขาบอกคือเขาพูดแค่นี้เองนะเขายังไม่บอกคอนเซปต์จะเป็นยังไงรายละเอียดต่างๆ จะเป็นอย่างไร แต่บอกรออีกไม่นานเกินรอนี้แน่นอนนะครับส่วนการเดบิวต์ผลงานเพลงเดี่ยวของตัวเองนะฮะทำให้ซึงอูเนี่ยเป็นสมาชิกนะครับคนแรกเลยนะครับของ Viction วิกตันขอโทษครับ ของวง VICTON เนี่ยนะฮะที่จะมีโซโล่อัลบั้มนับตั้งแต่วงเดบิวต์ในปี สองพันสิบหก ส่วนในปีที่แล้วนะครับเขาเองก็กลายเป็นไอดอลดาวเด่นนะครับที่มาร่วมรายการ Produce เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง และได้ได้รับการโหวตให้อยู่ในวง เอ็กซ์ วัน นะครับในการชนะเลิศโปรเจกต์นี้ครับ
อืมก็ติดตามได้เลยนะคะสำหรับแฟนคลับค่ะ
ครับ นะครับ